สวัสดีเจ้า วันนี้นะคะพี่จีนมี iPhone XS Max ค่ะ แล้วก็มี iPhone 11 นะคะ มี iPad Gen 7 ค่ะ 128 GB นะคะ Wi-Fi only นะคะ ก็จะมาวันนี้น่าจะนำเสนอก่อนประมาณ 3 รุ่นค่ะ แล้วก็แจกแจงรายละเอียดนะคะเนาะ แล้วก็มี Android อีกประมาณสัก 3-4 รุ่นค่ะ ถ้ายังไงใครที่ชอบนะคะมือถือนะคะ ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ก็แวะเข้ามาชมกันได้นะคะเนาะ เดี๋ยวจะแจกแจงรายละเอียดอีกทีนึง ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ Popular JT สถานีคนทันสมัยด้วยนะคะ <laughs> จ้าเดี๋ยวเจอกันค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวยังไหนๆอีกรูปหนึ่งนะ ดูตรงนี้นะ กล้องอยู่ตรงนี้นะอย่ารีบดูตรงนี้นะลูก
แม่เขาถ่ายนี่นะ
เอ้าจริงเหรอ ใช่เหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะ ตอนแรกว่าคืนนี้เนี่ยจะมาเจอคุณลูกค้านะคะเนาะ เพื่อที่จะเอาสินค้ามือสองแต่ละรุ่นนะคะ มาอธิบายรายละเอียดแล้วก็ราคาพิเศษกันเนาะ แต่ปรากฏว่าไปฉีดวัคซีนมานะคะ ลืมว่าตัวเองอ่ะวันนี้มีนัดตอนบ่าย2ไปฉีดตอนบ่าย3เลยนะ มีโดนดุด้วยว่าถ้ารอบหน้าเนี่ยนัดแล้วไม่มาตรงเวลานี่จะไม่ให้ฉีด <laughs> ก็เดี๋ยวขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะกลับไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะเนาะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไม่มีเอฟเฟกต์แต่ประการใดเดี๋ยวพี่จินจะมาแจกแจงรายละเอียด แล้วก็ราคาพิเศษพิเศษให้คุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตาม Popular JT วันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ สวัสดีนะเจ้า นอนหลับฝันดีกันทุกคนค่ะ คนที่ไปฉีดวัคซีนมาก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะเนาะ ทานน้ำเยอะๆนะคะ